เริ่มต้นข่าวแรกกันนะครับที่จังหวัดลำปางครับ จังหวัดลำปางมีการประชุมคัดเลือกแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดลำปาง ประเภทแม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม นายสันติรังสีรุจิรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางประชุมคณะอนุกรรมการครับคัดเลือกแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดลำปาง เพื่อเทิดทูนและเผยแพร่พระเกียรติคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นแม่แห่งชาติ ทั้งยังเป็นการเผยแพร่พระคุณและบทบาทของแม่ที่มีต่อครอบครัว สังคมและประเทศชาติ เพื่อเป็นการยกย่องแม่ดีเด่น และลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ โดยได้ขอความร่วมมือให้แต่ละจังหวัดพิจารณาคัดเลือกบุคคลที่มีภูมิลำเนาในพื้นที่ สมควรยกย่องเป็นแม่ดีเด่นประจำปี 2565
ในส่วนของจังหวัดลำปางค่ะคณะอนุกรรมการได้มีมติเลือกนางพิชยาภาเพ็ญชยาเสนอผลงานประเภทแม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมเป็นแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2565 ของจังหวัดลำปางซึ่งจะได้มีการเสนอชื่อพร้อมทั้งประวัติของแม่ดีเด่นไปให้สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยพิจารณาต่อไปค่ะ